สวัสดีครับ The Flamingo จากค่าย What The Duck ครับโบนัสร้องนำครับ
จาเบสครับ
บีมกลองครับ
ปอมครับมือกีตาร์ครับ
ก็สำหรับเพลง เรียกว่าเพลงฮิตแล้วกันครับเพลงฮิตที่เราเราเลือกมาเล่นในวันนี้มีชื่อเพลงว่าแค่อีกครั้งเดียวครับเพลงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นเพลงช้าเพลงแรกของของ The Flamingo ครับที่เราใช้เวลาอยู่กับมันค่อนข้างนานครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงช้าเนี่ยแล้วมันเป็นเพลงช้าเพลงแรกของวงอะเรารู้สึกว่าถ้าปล่อยไปแล้วมันเรายังฟังไม่พออะ ปล่อยไปเราก็ไม่มั่นใจครับเราก็เลยแบบใช้เวลาที่แก้เนื้อแก้ arrange อะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอกับพี่อู๋ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มเนี่ยก็ทำให้เราเห็นเพลงนี้ในในมุมมองที่มันต่างออกไปอีกครับในส่วนของเนื้อหาไหม
ครับก็เนื้อหาเพลงนี้ก็จริงๆเพลงนี้มันแต่งมานานมากๆแล้วครับเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับผมกำลังรอคำตอบจากคนคนหนึ่งอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็ณณวินาทีที่เรารอเราเริ่มเขียนเพลงเพลงนี้เลยมันมันคือความรู้สึกจริงๆในเวลานั้นเลยครับเพลงที่บอกว่า เราจะให้โอกาส คุณกลับมาแค่ครั้งเดียวหรือจะไม่กลับก็คือเลือกมาเลยสักทางใช่ครับก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมา ก็เราเรียนที่เดียวกันครับที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลครับใช่ พูดติดตลอดเลยชื่อเนี่ย <laughs> ครับก็เรียนด้วยกันมาเรื่อยๆแล้วก็ทำวงแรกชื่อวงเดอะนัวจนนักร้องอีกคนหนึ่งคนเก่าเราเป็นผู้หญิงครับก็ออกไปทำตามความฝันของเขาอยากทำอะไรก็ไปนะฮะแล้วก็เราก็คุยกันว่าเราอยากทำต่อที่จะเป็นนักดนตรีแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็วงเดียวกันใช่ครับก็เลยเป็น The Flamingo ทุกวันนี้ครับ
นี่ครับ
ช่วงแรกก็อาจจะเป็นวงพีซ
พีซ
เออใช่ครับเพราะว่าเพลงเพลง
ใช่ครับ
cover ที่เราเลือกมาเล่นกันเลือกมาซ้อมกัน
อืม
ที่โบนัสขึ้นมาเป็นนักร้องนำเป็น
คน
เขาเรียกอะไร
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่เป็นเพลงแรกที่ใช้ใช้ซ้อมกันใช้ร้องกันก็เพลงบัตรเช็คของพีชครับ
เพลงครูเลยครับ
เพลงครู <laughs> ครับผม
อันนี้ผมผมโดนเองผมโดนเองเหมือนกับว่าผมจำได้ครั้งหนึ่งอ่ะผมคือซ้อมๆกันอยู่แล้วเหมือนกับว่ามีพี่มีพี่คนหนึ่งมาซ้อมด้วยตอนนั้น
อ๋อ
ชื่อพี่เติ้ลครับเป็นนักร้องวง The White Co แล้วก็วงโซก่อนก่อนหน้าวันที่เกิดเรื่อง เหมือนเขาไปตั้งกลุ่มไลน์กันแล้วไม่มีผม แล้วเขาวางแผนกันแกล้งผม คือแกล้งแกล้งแกล้งหลอกว่าแบบเหมือนแกล้งวิ่งเหมือนปิดปิดไฟอ่ะ
มันไฟดับแล้วก็ผีหลอก
ปิดไฟดับแล้วก็วิ่งเออผีหลอกแบบเฮ้ย ค่อยๆวางแผนกันดีมากค่อยๆเดินออกไปทีละคนช้าๆแล้วคือมันรู้ตอนหลังว่าแบบมีแบบมีจุดจุดเทียนด้วยอะแต่ว่าอันนั้นอะคือแบบเพิ่งรู้ตอนหลังว่าเอ้ามีธูปด้วยเหรอไม่เห็นรู้สึกเลย อะไรเงี้ยอ่าไหนๆเราเราเรา
คือปอมเนี่ยอาจจะอยู่ในมุมมองของคนถูกแกล้งอาจจะไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันมีอะไรบ้าง
โดนเออ
อ่า
คือเราก็วางแผนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราออกจากห้องซ้อมนะทิ้งให้ปอมมันนั่งเล่นกีตาร์อยู่คนเดียวพอเราก็แบบค่อยๆทยอยออกไปเหมือนไปเข้าห้องน้ำแบบเนียนๆเสร็จปุ๊บเหลือปอมคนเดียวแล้วเราก็ส่งสัญญาณเลยลงไปชั้นหนึ่งสับคัทเอาท์ส่งผมกับโบนัสขึ้นไปชั้นบนสุดชั้นสี่
เซตสี่
แล้วคอยเปิดหน้าต่างแล้วชะโงกดูว่าปอมมันจะวิ่งออกมาจากตึกหรือเปล่าผมก็ส่งสัญญาณว่าแบบเฮ้ยพร้อมแล้วพี่เติ้ลสับคัทเอาท์ปึ้งไอ้ปอมก็แบบเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้
อืม แล้วก็วิ่งมาจุดธูปก่อนวิ่งจุดธูป standby ก่อน
จุดจุดธูปให้กลิ่นแบบเฮ้ยหลอนๆหน่อยอะไรเงี้ยเห็นปุ๊บปอมก็ออกมาจากห้องซ้อมแล้วก็งงๆแล้วก็เปิดไฟฉายโทรศัพท์ดูก็ค่อยๆคลำบันไดลงมาจากชั้นสามลงมาชั้นหนึ่งก็มีคนทำเสียงแบบผีอะ แบบหลอนๆอะ
ไม่ได้ยินเลย
ก็ออกมาเสร็จปุ๊บมันกดรีโมทไฟในรถมันจะติดเองกระจกมันจะลดลงหมดก็คือเหมือนเป็นระบบระบายความร้อนของรถ
อ๋อ
ใช่ใช่
มัน ไอ้ปอมก็แบบเฮ้ย ยืน
แล้วผมว่า ใครอยู่ในนั้นวะ
ผมกับผมกับวันนั้นนี่อยู่ข้างบนกับวันอยู่ชั้นสี่กำลังจะโยนตุ๊กตาลงมา
ไม่มี เลย
มันก็แบบหันไปเจอรถเปิดไฟเองเปิดกระจกเองมันก็ยืนช็อกอยู่พักหนึ่งเสร็จปุ๊บมันก็เดินเดินถอยถอยถอยผมก็โบนัสแบบโยนตุ๊กตาลงมาชั้นหนึ่งปึ้งมันแบบแล้วมันก็วิ่งไปหน้าปากซอยเลย
ตกใจแล้วหนึ่งดอก
โอ้ เรื่องผู้หญิงนี่ เอานักร้อง
เอาผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวใช้ใช้สายตาเลยครับ ครับเดี๋ยวจะโกรธกันครับ ซิงเกิลใหม่ที่ที่เราเลือกมาเล่น วันนี้นะครับก็จะเป็นเพลงที่ชื่อว่า ทุกเช้านะครับเพลงนี้จุดเริ่มต้นมันเกิดจากมาจากการที่ เราเราได้ไปเล่นสดในหลายๆที่แล้วเรารู้สึกว่า ฟังก์ชันของเพลงแบบนี้ที่จะทำให้ คนมาสนุกกับเราง่ายๆอย่างการกระโดดไปด้วยกันหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเล่นตามมหาลัยครับ The Flamingo ยังไม่ได้มีเพลงแบบนั้นมันก็เลยเป็นโจทย์ของเพลงทุกเช้านะครับว่าเราอยากได้เพลงที่แบบเฮ้ยทุกคน กระโดดไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันได้ง่ายๆครับ ก็เลยตั้งโจทย์นี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือบีมที่นานๆนานๆเขาจะมาเป็นคนวางจิ๊กซอว์ชิ้นแรกครับเป็นคนเริ่มครับก็ไปคิดจังหวะมาไปคิด beat มาว่าจังหวะประมาณนี้ควรจะโดดไหมเราก็ลองแบบเปิด metronome โดดกันหรือว่าอะไรเงี้ยให้ให้มันรู้สึกจริงที่สุดอะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นมันเป็นประมาณเนี้ยครับที่ที่เราอยากให้เพลงแบบนี้ไปอยู่ในในฟังก์ชันที่โชว์ The Flamingo ยังขาดอยู่ครับ ไม่เคยจะรู้และเข้าใจ ที่ใครบางคนเคยบอกไว้ ที่ว่าความรักทำให้โลกทั้งกลมกลายเป็นใบที่สดใส มีแต่คนทำให้ผิดหวังความรักที่ดีตัวฉันนั้นยังไม่เคยได้รับ ไม่เคยได้รู้ จนถึงวันที่พบเธอจะกอดเธอไว้ จะเป็นจะตายก็คงไม่ยอมปล่อย ให้เธอไปกันในชีวิต ไม่เคยได้เจอคนที่เข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบได้อย่างเธอ ถ้าฉันขอพรได้ข้อหนึ่ง ไม่มีอะไรที่มากมาย แค่เพียงแต่เช้าลืมตาได้เจอเธอก็เพียงเท่านั้นแต่ฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังทุกวินาทีที่เหลือนั้นฉันจะให้เธอได้รับ ให้เธอได้รู้ ขอสัญญาด้วยหัวใจจะกอดเธอไว้ จะเป็นจะตายก็คงไม่ยอมปล่อย ให้เธอไปกันในชีวิต ไม่เคยได้เจอคนที่เข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบได้อย่างเธอ จะกอดเธอไว้ จะเป็นจะตายก็คงไม่ยอมปล่อย ให้เธอไปกันในชีวิต ไม่เคยได้เจอคนที่เข้ามาเปลี่ยนโลกทั้งใบได้อย่างเธอ ที่อย่างเธอ
อันจริงๆเลยก็คือ ช่วงนี้รู้สึกหดหู่กับชีวิตครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรฟังแต่เพลงช้าอะไรเงี้ยก็ล่าสุดชอบวงเมอร์ครับเป็น วงรุ่นเราคราวเดียวกับเรานี่แหละใช่ครับเพลงนิโคตินครับนี่ขอแนะนำครับดีจริงๆครับวงเมอร์
ถ้าเป็นอัลบั้มล่าสุดที่ฟังตอนนี้น่าจะเป็นอัลบั้มใหม่ล่าสุดของของบังทันครับ บี ที เอส นะครับตอนแรกผมเป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างแอนตี้เกาหลีมากๆมากๆครับแต่ว่าด้วยความที่หนีไม่รอดในการอยู่ในครอบครัวครับมันก็จะซึมซับเข้ามาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าการทำงานของเขามันค่อนข้างจริงจังแล้วก็ บี ที เอส แต่ก่อนเป็นวงที่เหมือนกับเขาโดนดูถูกหรือไงนะครับแล้วก็วันนี้คือวงที่ฝรั่งยังแบบ หันมาจับตามองอัลบั้มใหม่ได้ขึ้นบิลบอร์ดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเราได้เห็นการพัฒนาการของของพลังเอเชียที่ผมรู้สึกว่าศิลปินน่าจะเอาเป็นแบบอย่างได้อย่างดีครับซึ่งอัลบั้มใหม่ผมคิดว่าเขาก็ top form มากๆครับเป็นการแบบทลายกรอบตัวเองครับ
ช่วงนี้ของผมก็จริงๆฟังไปเรื่อยเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเน้นเพลงแบบสบายๆผ่อนคลายเลยก็ช่วงนี้ก็ฟัง Daniel Caesar ครับเพลง Best Part
ผมชอบฟังไปเรื่อยครับช่วงนี้แบบว่ากด playlist อะไรเงี้ยล่าสุดก็ไปกด playlist แบบเพลงฟังอะไรเงี้ยครับแต่ว่า จำชื่อเพลงไม่ได้ครับ แต่ว่าเพลงที่แบบฟังอีกอีกแนวหนึ่งช่วงนี้ที่แบบ search ฟังเรื่อยๆก็จะเป็นพวกเพลงของทางแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมชอบฟังเพลงแบบเพลงญี่ปุ่นรู้สึกว่า character ของสำเนียง ภาษาเขาอะคือแบบไม่ว่าจะฟังศิลปินคนไหนเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกถูกจริตถูกโฉลกด้วยอะไรเงี้ยครับแบบฟังแล้วไม่เบื่ออาจจะเป็นแบบภาษาใหม่ที่เราแบบเพิ่งมาเริ่มฟังสักพักเมื่อไม่นานมานี้นะครับแต่ว่าอย่างศิลปินที่ผมชอบเป็นพิเศษของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นมิยาวิครับเพิ่งมาเล่นที่ไทยไป แต่ว่าเสียดายมากครับวันนั้นก็คือไม่ว่างต้องแบบ ติดติดงานหนึ่งพอดีก็เลยไม่ได้ไปดู ก็เพลงที่ฟังก็คือชอบอัลบั้มเขาเพิ่งปล่อยอัลบั้มมาก็คือชอบอัลบั้มนั้นมากๆครับแล้วก็จะมีเพลงหนึ่งที่ชอบก็คือ No Sleep Till Tokyo ครับ
ถ้า
เอาที่ไปด้วยกันเนี่ย
ต่างประเทศอะเราเคยไปด้วยกันจริงๆจะเป็นอ่าเรนเวย์ครับเป็นรอบที่มี
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
เออใช่
อืม
หนึ่งก็แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆอะเราเราไม่ต้องออกไปต่างประเทศแล้วเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย มี festival ที่มันเจ๋งๆเยอะอยู่มากครับก็ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันมันทำให้ อย่างในทางศิลปินเรารู้สึกว่าเราได้ยกระดับได้เห็นอะไรที่มันแบบเติบโตขึ้นจากแต่ก่อนที่แบบโหเรา เราต้องบินไปอย่างเดียวอะแบบแทบไม่มีหวังเลยว่าจะแบบอ่าเขาจะแวะมาเล่นที่ประเทศเราอย่างเงี้ยอย่างทางเวลี่ก็ก็มีให้เห็นแบบอย่างบิงมีเงี้ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าอัลบั้มก่อนเขาก็แบบไม่ได้แวะมาอะไรเงี้ยครับทางเวลี่ก็จัดมาให้เราดูได้คือเรื่องแบบนี้ผมคิดว่ามันสามารถเกิดขึ้นในประเทศเราค่อนข้างง่ายกว่ากว่ายุคก่อนคือถ้ามีวงอะไรเจ๋งๆอ่ะผมคิดว่า เราน่าจะออกไปดูไปเสพกันน่าจะเห็นอะไรที่มันแบบใหม่ๆอะครับ เพลงที่เราอ่า De Flamingo นำมา cover ในวันนี้ชื่อเพลงว่าไม่ต้องทำหรอกบุญของพี่เป้อารักษ์นะครับตอนแรกที่ที่ได้โจทย์มาว่ามีเพลง cover เนี่ยเราก็แบบยังไงดีนะ <laughs> เพลงอะไรก็คือเงียบกันทั้งกลุ่มอะครับ <laughs> แล้วผมก็รู้สึกว่าผมนึกผมอยากอยากที่จะร้องเพลงพี่เป้อยู่สักเพลงน่ะยังไม่ได้คิดว่าเป็นเพลงเนี้ยแต่ก็คิดว่าเพลงเนี้ยพอฟังแล้วเราเห็นภาพว่าถ้าเป็นเดอะฟาน่าจะ น่าจะเป็นอีก feel หนึ่งครับเราก็เลย ลองเอาไปเสนอเพื่อนว่าลองดูเพลงนี้ไหมอะไรเงี้ย ในระยะเวลาที่มันค่อนข้างจำกัดนะครับก็เลยเลือกเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเราอยากลองดูว่า ถ้าเดอะฟ้าสื่อสารในในเนื้อแบบนี้เนื้อที่แบบผมก็จะคงแบบไม่ไม่น่าจะเขียนอะไรแบบนั้นได้ครับเพราะว่าเพลงพี่เป้ค่อนข้างมี character ที่มันแบบจ๋ามากๆแล้วแล้วพี่เป้เขาผมคิดว่าเขาร้องร้องได้อยู่คนเดียวอ่ะเราก็เลยแบบน่าจะลองดูครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เราจะทำออกมาได้ไหมก็ก็อยากให้ทุกคนติดตาม รับชมรับฟังครับผม
เมื่อใดที่เธออยากทำดี ไม่ต้องไปทำในที่ไกลๆแค่ทำให้คนรอบข้างสบายใจ มันก็จะดีกว่าบุญไหนๆคนที่เขารักเธอเขาห่วงเธอเธอกลับเห็นเขาเป็นโจรผู้ร้ายทั้งรังเกียจ ทั้งทำร้ายอย่าหวังว่าชาตินี้จะดีได้ เธอไม่ต้องทำหรอกบุญที่ยังเป็นแบบนี้เธอคงต้องตกนรกทุกคน เธอไม่ต้องเข้าหรอกวัดว่าเพราะคนที่เธอรักเธอยังมุสาวาทา เธอไม่ต้องสนหรอกคนไกลเพราะคนที่อยู่ใกล้เขายังทนเธอแทบไม่ไหว จะสร้างโบสถ์และศาลาแต่ฉันว่าบุญไม่มาเพราะฉันว่าพระก็มีตา เธอเที่ยวไปขอพร ยกมือขึ้นสิบนิ้วพนมก่อน แต่กับคนที่มีบุญคุณกับเธอ เธอกลับทำเหมือนพ่อแม่ไม่เคยสอนช่วยหยุดทีฉันขอร้องฉันเกรงใจพระที่กล่าวเจริญพรเพราะของขลังที่ให้และน้ำมนต์ที่ใส่มันไม่อาจทำให้เธอเข้าใจ เธอไม่ต้องทำหรอกบุญที่ยังเป็นแบบนี้เธอคงต้องตกนรกทุกครั้ง เธอไม่ต้องเข้าหรอกวัดว่าเพราะคนที่เธอรักเธอยังมุสาวาทา เธอไม่ต้องสนหรอกคนไกลเพราะคนที่อยู่ใกล้เขายังทนเธอแทบไม่ไหว จะสร้างโบสถ์และศาลาแต่ฉันว่าบุญไม่มาเพราะฉันว่าพระก็มีตา แต่ฉันว่าบุญไม่มาเพราะฉันว่าพระก็มีตา ฉันไม่ต้องทำหรอกบุญที่ยังเป็นแบบนี้เธอคงต้องตกนรกทุกคน เธอไม่ต้องเข้าหรอกวัดว่าเพราะคนที่เธอรักเธอยังมุสาวาทา เธอไม่ต้องสนหรอกคนไกลเพราะคนที่อยู่ใกล้เขายังทนเธอแทบไม่ไหว จะสร้างโบสถ์กับศาลาแต่ฉันว่าบุญไม่มาเพราะฉันว่าพระก็มีตา
คือเราเราเราอยู่เราเรียนมหิดลมากันครับแล้วก็ศิลปินที่ที่โตมากับพวกเราอ่ะที่เรารู้สึกว่าเป็นพี่ที่คอยให้คำปรึกษามาตลอดอ่ะก็จะมีพี่พี่สมเกียรติที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นแบบเราเรียนคณะเดียวกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันหนึ่งเราแบบ เออถ้าถ้าเราได้เป็นศิลปินเราก็อยากแค่ได้เล่นงานเดียวกับเขาเราก็ happy แล้วครับแล้วก็อีกคนที่ผมรู้สึกว่า ผมเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนพี่ชายพวกเรามาตลอดก็คือ อ่าพี่เติ้ลครับไวเทสโคครับ แล้วก็คนสำคัญก็คือพี่อู๋เดอะเยอร์ครับคือสามท่านเนี้ยเป็น เป็นเหมือนกับศิลปินที่มีอิทธิพลแล้วก็ ผมว่าเขาเห็นก้าวสำคัญของพวกเรามาโดยตลอดครับก็น่าจะเป็น เป็นศิลปินใกล้ตัวที่เราอยากจะร่วมงานด้วยในสักวันหนึ่งครับ
ก็ฝากอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของพวกเราด้วยครับอ่าชื่ออัลบั้มว่าพิงครับ ไม่ใช่
อืม
คณิปครับ
แม่ ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วเนี่ย
เป็นคนตลกนะเรา
แอบ
ต้องใส่เอฟเฟกต์แล้วเนี่ย
ชื่ออัลบั้มว่าคณิปนะครับ ก็ฝากอัลบั้มแรกของพวกเราด้วย แล้วก็ฝากอ่าค่ายเพลง What the Duck ด้วยครับ แล้วก็ศิลปินในค่าย แล้วก็ติดตามข่าวสารของพวกเรา แล้วก็ศิลปินในค่ายได้ทาง Facebook What the Duck แล้วก็ Instagram แล้วก็อ่า Instagram ของวงด้วย The Flamingo Band ครับ Facebook The Flamingo Band ครับ
Twitter ด้วย
Twitter ด้วย The Flamingo Band ครับผม ขอบคุณครับ